จากกรณีที่มีเพจ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ถึงปัญหาของสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกที่ตั้งอยู่ที่เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพจดังกล่าวเผยภาพสภาพสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกที่มีมูลค่าการก่อสร้างหลายล้านบาท ตั้งอยู่ที่ซอยชัยพฤกษ์เมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นสนามฟุตบอลพร้อมลู่วิ่ง ความจุสนามประมาณ สองหมื่น ที่นั่ง เริ่มต้นก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันโดนถูกปล่อยรกร้างหลังไม่มีผู้มาสานต่อการก่อสร้าง ซึ่งสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกออกแบบได้สวยงาม เป็นอีกหนึ่งสถานที่สวยงามมากๆในเมืองไทย รอบสนามมีทิวทัศน์อันสวยงามทั้งอ่างเก็บน้ำและภูเขา เป็นสเตเดียมที่รองรับการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติได้สบาย หากสร้างแล้วเสร็จ ปัจจุบันเพิ่งได้นายกเมืองพัทยาคนใหม่ อยากให้หันมาเหลียวแลสนามกีฬาแห่งชาติของภาคตะวันออก เพื่อเป็นหน้าเป็นตาของเมืองพัทยาต่อไปในอนาคต สนามกีฬาแห่งนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันกว่า สิบสี่ ปีแล้ว ที่สนามกีฬาแห่งนี้ยังคาราคาซังกับคำถามที่ว่าทำไมยังไม่เสร็จสักที โดยทางเมืองพัทยาก็ไม่ได้มีผู้รับเหมาเอง รวมถึงต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมหาศาล จึงอยากวอนขอให้นายกมาช่วยสานต่อการสร้างสนามแห่งนี้ให้ชาวพัทยา เพื่อจะได้มีสนามกีฬามาตรฐานไว้ใช้แข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการกีฬาให้กับเมืองพัทยาอีกด้วย